แคมเปญมอเตอร์โชว์ 2024 เริ่มแล้ว BYD ATTO 3 มี 2 choice ให้เลือก ทางเลือกที่ 1 รับเงินคืน 100,000 บาท ทางเลือกที่ 2 รับดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน พร้อมรับเงินคืน 20,000 บาท และทั้ง 2 ทางเลือก รับประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานถึง 2 ปี ฟรีโฮมชาร์จพร้อมบริการติดตั้ง ฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 8 ปี และสิทธิพิเศษจากเลเวแคร์ สอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายทดลองขับได้ที่ BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกโทร 02-454-8545 หรือติดต่อเซลล์น้ำหวาน 063-625-2665 และพบกันนะคะ